สวีดัสสวัสดีครับ มีเวียกกันไหมครับทุกคน วันนี้เอชอนพาทุกคนมามีเวียกกันที่ ชมรมเพียวเลิฟไทยแลนด์นะครับ วันนี้ประเทศของเราเต็มไปด้วยปัญหามลภาวะ ไม่จะเจอทั้งฝุ่น หรือจะปัญหาด้านควันดำหรือมลพิษต่างๆ ที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวันของเราครับ ขณะที่เราเดินทางไปเรียน หรือเดินทางไปทำงาน เดินทางไปเล่นกีฬาทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆ กับเพื่อนครับ ขณะที่เราเดินทางนี้เราไม่รู้ตัวครับ ว่าเราต้องได้รับแบคทีเรีย หรือมลภาวะทางฝุ่นอะไรมากมายมาเกาะติดตัวเราครับ และเราก็นำมลภาวะหรือนำสิ่งที่ติดตัวเรามาแพร่เชื้อให้กับคนรอบข้างเราได้ครับ ดังนั้นปัญหานี้หมดไปครับ กับผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาแนะนำกับทุกคนวันนี้ เราจะพาทุกคนมามีเวียก โดยการช็อปสินค้าเพื่อให้ลดปัญหาด้านแบคทีเรียออกจากร่างกายของเราครับ เรามาแกะกันดูก่อนครับ ทุกคนใช้เวลาสักครู่หนึ่งมาดูกัน นี่ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เห็นชัดไหมครับทุกคน มันจะขจัดแบคทีเรียออกจากร่างกายของเราได้ครับ เรามาดูข้างในกล่องกันครับ ในกล่องจะมีพลาสติกห่อหุ้มไว้เป็นอย่างดีครับ แพคเกจจิ้งสวยงามมาก ส่วนรายละเอียดสินค้า หรือราคาเราจะไม่บอกทุกคนนะครับ รายละเอียดเป็นมายังไง หรือคุณสมบัติเป็นยังไงครับ เราจะให้ทุกคนกดไปที่ลิงก์แล้วทุกคนจะได้รู้รายละเอียดสินค้า คุณสมบัติว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้กลิ่นหอมมาก ขจัดแบคทีเรียได้สำหรับคนที่เดินทางมาจากการทำงาน เดินทางมาจากเรียน หรือทำกิจกรรมกับเพื่อนๆครับ แล้วเราได้รับแบคทีเรียมาจากฝุ่น แบคทีเรียมาจากฝุ่นละอองมลภาวะทางอากาศครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะสามารถช่วยขจัดแบคทีเรียออกจากร่างกายเราได้ครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดสินค้าหรือราคากดได้ที่ลิงก์ครับ เรามาดูข้างในกันก่อนครับแพ็กเกจสวยงามมากครับ ครูครับปื้บรรจุมาอย่างดีนี่ข้างในก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ชอบแบบมินิมอลแบบคลาสสิก กดรายละเอียดได้ที่ลิงก์เลยนะครับสำหรับกลิ่นหอมมากครับ เป็นยังไงครับกับพาทุกคนมามีเวียกในวันนี้ครับถ้าทุกคนสนใจผลิตภัณฑ์ในช่วงนี้เหมาะมากครับ กับที่เราจะต้องขจัดแบคทีเรียออกจากร่างกายนะครับสำหรับใครที่ชอบการรีวิวสินค้ากับชาวเบิ่ดเวียกของเราวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวเบิ่ดเวียกครับ แล้วอย่าลืมคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะพาทุกคนไปมีเวียกกันที่ไหนครับสำหรับวันนี้อย่าลืมมีเวียกนะครับ สวัสดีครับ